วันนี้วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้เป็นการบรรยากาศการเก็บมะขามในโซนที่สอง ซึ่งนี้เป็นหลายปีแล้วก็เหมือนกัน อันนี้น่าจะสามฝักกิโล
มามาคัดการตัดเอง
มาคัดการตัดเองโดย คุณตู่อินทผลัม ก็เป็นอีกโซนหนึ่ง โซนนี้ก็ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ต้น โดยประมาณนี้ก็ถือว่าใหญ่ ก็อันนี้
มาทำแช่อิ่มเอง
ทำแช่อิ่มเอง ก็ถือว่าใหญ่มาก เป็นต้นเขาเรียกว่าต้นปี เพิ่งติดผล หลายปีแล้ว ก็เลยทำให้ผลนั้นผลผลิต
ตัดผม
ครั้งแรก คือพวกนี้เป็นรุ่นพี่ของรุ่นที่ถ่ายคลิปเมื่อเช้านี้
เดี๋ยวเอาไป
อันนี้ อันนี้เป็นถือว่าเป็น ต้นรุ่นพี่ ก็เหมือนเดิมเหมือนกัน ก็คือปลูกในป่ามันสำปะหลัง
ข้างนอกว่าสวยแล้วยังสู้ไม่ได้
ก็จะเห็นว่าหลายๆต้นก็ ด้านรอบ ก็กำลังติดผล อันนี้คือต้นด้านนอก
ทิ้ง
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไหม
โห